สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับผมมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าอีกมื้อนึงครับผมที่บ่าวบอยมาลุยป่าลุยดงนะครับหาอยากหากินนะครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาหาหน่อไม้อ่าพี่น้องบ้านอยู่บ้านนะครับเพิ่นสั่งนะครับหน่อไม้ว่าซั่น สั่งบ่หลายแล้วครับสั่งร้อยหนึ่งพอได้ ค่าน้ำมันครับพอได้ค่าไข่ครับผมพี่น้อง มื้อนี้สีโศกสีหมานบอนะครับเดี๋ยวจังใดฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่เฮาดินถิ่นอีสานสามีอีสานพะเลาะนี่ด้วยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปลุ้นนำกันครับผมจะได้นอนงามๆให้รับชมกันบ่ครับสวัสดีครับ น้องแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ เตาแหลกครับของบ่าวบอยครับ เตาแหลกเตาแหลกครับ นี่พี่น้องเพิ่นสั่งหน่อไม้ต้มนะครับผม เอาหน่อซ้ำต้มหน่อเต้าหน่อหยังเอาเมิดเพิ่นว่าครับ นี่ครับว่าแต่ต้มได้เพิ่นว่า นี่ ว่าแต่ต้มได้ว่าท่านครับผมนะครับ อันแรกอันแรกมาแล้วหนึ่งหนอหนึ่งหนอ อีกหนอหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่เตาที่สองครับ หนอเตาครับหนอต้มครับซ้ำนี่ พอดีต้มเลยครับ ต้มจิ้มแจ่วพอดีเลยกินกับแจ่วกับป่นครับผมพี่น้อง ครับ ปาดพี่น้อง มาบ่เห็นหน่อไม้ไง พูนะ พูนะพูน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 พี่น้อง หน่อไม้ไงหน่อไม้ไงหน่อไม้ไง ปาดเพอเวอร์เกือบ อุ้ยพี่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 น้องอุ้ยพี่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  อุ้ยหน่อไม้ไงหน่อไม้ไงครับ อุ้ยหน่อไม้ไงพี่น้อง เอออุ้ย พูนะครับ นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อากาศครึมๆมาแต่เช้าครับมื้อนี้ครับไว้ ครับผมอุ้ยหนอนี่ครับ หนอนี้หนอใหญ่มากมาก มาแล้วครับมาแล้วหนอแหลกแหกหมานบ่าวบอยมาแล้วครับ โอ้ยบ่แม่นหนอแหลกนี่พี่น้อง <laughs> หนองามหนองามหนอแหลกแหกหมาน นั่น มาแล้วครับมาแล้วอาจเป็นมั่วๆนี่แล้วครับเพราะว่าอากาศ อากาศมีน้ำหมอกมีน้ำหมอกครับผมพี่น้อง น้ำหน่อไม้ก็มีครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนี่ครับผม โอ้ยอีกนอนหนึ่งครับ เห็นอีกแล้วนอนหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย น้ำหยุมหัว พ่อพี่น้อง แบบสวยครับแบบงามเลยครับนอนนี่ครับ นอนนี่ก็บักงามครับผม หน่ออวบอวบเลยครับใหญ่ๆเลยแม่แม่จ้า สับเลยครับสับเลย นี่ นี่ อุ้ย งามเลยพี่น้อง เออ นะครับ หน่อยังงามเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันกับบ่าวบอยอีกครับผม บังอายก่อนพี่น้อง <laughs> มึงบ่าวบอยเลยเห็นนอหนึ่งอยู่ในเหอะใหม่ครับ อยู่ในเหอะใหม่ครับผมพี่น้องเนี่ยบ่าวบอยสิไปทางออกก่อนครับผม หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อืด อืดพี่น้อง มันนอนนี่แน่พี่น้องครับ อืด อืด มา นะพ่อนะครับ โอ้ย ปืดบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ปาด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  นี่ครับผมพี่น้องครับ โอ้ยหน่อไม้หน่อนี่พี่น้องครับ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ อืด สับนี่เลยครับสับนี่เลยหนึ่งสอง อ่า อ่า อุ้ยขาดแล้วครับ ปาด ปืดพี่น้อง พืด บักใหญ่เลยครับ หนอใหญ่แห้งพี่น้องหนอนี่ ปาดปาดปาดมาแล้วมาแล้วครับผมพี่อีกหนอหนึ่งครับ หนอเตาครับหนอเตา หนอเตาหนอเตา หนอเตาหนอเตาหนอนี้หนอนี้เป็นยังไงบ้างอุ๊ยเอาได้อยู่ครับผม ต้มได้ครับต้มได้ นี่ ครับ หน่อต้มหน่อต้ม เอาไปต้มไปต้มครับ เอาถมไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง อีกหน่อนึงครับ นี่เตาหนึ่งครับ เตานี้กับบักงามหนึ่งครับผม ครับ เตางามๆครับปอกเปลือกออกแล้วงามจะได้ครับปอกต้มแล้วครับ อืม แล้วครับพี่น้องครับ เห็นแล้วครับนอนึงเดี๋ยวบอย จัดแจงสถานที่ก่อนครับผม อีกหนึ่งหนอครับอีกหนึ่งหนอสวยๆครับ หนองามๆครับพี่น้องเนาะนี่ อ่า เบิ่งน้ำกันครับผม ครับ โอ้สับนี่เลยครับผม โอ้ต้มพอดีเลย ต้มกำลังพอดีเลยครับนอสำนีครับ อีกหนึ่งเตาครับพี่น้อง เสียงรถพี่น้องเพิ่นกำลังลังเข้ามาครับ นี่โอ้ย เตาแบบงามเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ครับบักไงเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อีกหนอหนึ่งครับ อีกหนอหนึ่งครับไปแม่ครับ เห็นแต่ปลายครับเห็นแต่ปลาย นะ บักงามเลยพี่น้อง สับนี่เลยครับผม นี่ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย หน่อไม้อย่างงามเลยพี่น้องครับ งาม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 พอดีครับผม โอ้อีกหน่อนึงครับผมพี่น้อง อีกหน่อนึงอีกหน่อนึงข้างในครับ พี่ บักงามเลยครับบักงามเลย งามคือกันครับหน่อนี่ นั่นครับนั่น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  หน่อนี้ก็งามครับ นี่ มามามาออกมาออกมา ออกมาสิคะออกมาสิคะ โอ้ยตายตายพี่น้องโอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ นะครับ งามงามครับผมพี่น้อง บักงามเลยครับ หน่อไม้กำลังพอดีครับพอดีต้มกินครับพอดีแกงกะ แซ่บครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันอีกครับแม่ๆครับผม อุ้ยพี่น้อง อูอู อูสกู พี่น้องครับพี่น้องครับแม่นยังนี่ครับแม่นยังนี่ ป๊าดเห็ดเผิงท่ามพี่น้องเห็ดเผิงท่าม เบิ่งเนี่ยครับผมพี่น้องโชคดีครับโอ้ย โชคดีโชคดีครับครับพี่น้องเอ๋ยพุ่นนะ มาหาหน่อไม้ครับมาพอเห็ดเผิงท่ามพี่น้อง นี่ ดอกยังไงเลยครับผม พี่น้องครับดินเกนๆนี่ครับผมนี่ ดินแกนๆดินแกนๆครับ อืม เดี๋ยวหาอีกคนครับผมพี่น้องครับค่าโศกค่ามันค่าได้อีกครับผมพี่น้องครับ อู้พี่น้อง พออีกแล้วดอกหนึง อีกดอกหนึงดอกหนึง อีกดอกหนึงครับอีกดอกหนึง พี่ พี่ครับพี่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  อุ้ยตรงนี้ครับผมพี่น้อง อือ อุ้ยดอกเห็ดดอกเห็ดครับดอกเห็ด พอนะ ตั้งเสาเงาอยู่พี่น้อง อุ้ย หนุ่มๆเลยครับหนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆครับหนุ่มๆ นะครับ เขียนมันตันอยู่ครับผมพี่น้องโอ้เห็ดกำลังออกครับ อุ้ยเดี๋ยวดอกหนึงดอกหนึงดอกที่สามดอกที่สามพี่น้อง ดอกที่สามดอกที่สาม ว้าว ห่วยห่วยห่วย คือคือเหรอพี่น้องคือคือเหรอ <laughs> คือคือแล้วครับ ไอ้สามดอกก็ได้แกงใส่ไอ้หน่อไม้อยู่ด้วยครับผมพี่น้อง นะครับ นี่ มึงนี่พี่น้องมึงนี่ ดอกยางงามเลยครับ อืมหน่อไม้ก็ได้แล้วเห็ดก็ได้บาทนี่เอ้า โศกมันครับครับผมพี่น้องครับ กินแกงเห็ดใส่น้องแกงน้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดน้ำบ่บ่อยนะครับ บอกก็สิบ่ถือ บ่ถืออยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันบอกสลับกัน <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับค่าโศกค่าหมันค่าใดอีกครับแม่ๆครับ ตากะสิเลี้ยวห่างแต่เห็ดได้บ่นี่พี่น้องหน่อไม้กะสิบ่ย่างเขาก็บ่จัก เฮ้ยพี่น้องมาแล้วมาแล้วครับ กอหน่อไม้ กอหน่อไม้ฟังพุ่นครับ แต่ว่าบ่บ่อยหาแล้วล่ะครับฟังนั้น มาหาฟังนี้ครับ ฟังนี้หาฟังนี้หาฟังนี้หาเห็ดเผิงท่ามครับ หาเห็ดเผิงท่าม บ่ทันได้กินจักเทื่อครับ ปีนี้บ่ทันได้กินเห็ดเผิงท่ามเลยครับผมพี่น้อง ยังไม่ได้กินเลยนี่แหละครับสามดอกครับ จะไปแกง จะไปแกงกินนะครับผมพี่น้อง เบิ่งหน่อใหม่กับพ่อมี่ครับ พี่น้องครับบ่อยเห็นอีกแล้วพุ่นครับผม อยู่หกหกพุ่นครับอยู่หกหกอีกแล้วพี่น้อง ถางก่อนครับผมพี่น้องบ่าวบอยถางก่อนครับ นะครับ น้องบักใหญ่เลยพี่น้องเด้ไอ้เขียวปื้อๆ เหลนเอ็นเขียวปื้อๆเหลนเอ็น โอ้ยเดี๋ยวเอ้ย คั่วน้ำออกดีๆก่อนครับผมพี่น้องเนาะมันสิดีดกลับมาใส่ตาเจ้าของครับ อืม นี่ครับ โอ้ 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 ปาดนอนนี่พี่น้องก็เหงาเลย อ่อนๆด้วยครับนี่ อ่อนๆอยู่ครับผมพี่น้อง สับนี่เลยครับสับนี่เลย นะ โอ้สับบ่ถือทาง สับบ่ถือทางพี่น้อง มันอวยมาทั้งบาวบอยดีครับ มันยังไม่ขาดมันยังไม่ขาดครับ มันเข่าแล้วครับผมแต่ว่ามันไม่ขาด อวยอวยไหมครับอวยไหม สับมาทั้งทีครับอันนี้ ทั้งทีสีขาดไว้ครับ มาถือเงาเพิ่นครับผม สับเลยครับ อืม ขาดแล้วเด้ครับผมพี่น้อง ขาดแล้วค่าอะไรเอ่ย ค่าอย่างพี่น้องนี่ ดังปุ๊ดดังปุ๊ด มันเอายากครับผมพี่น้องมันเอายาก มันเอายากแต่มันก็งาม โอ้ย เอาเนี่ย เอาเนี่ยครับพี่น้องครับ คุณนะ อุ้ย ปวดโพบักโม่บักแตงพี่น้อง นั่นครับมันมันสาบถือข้างมันถือเงาเพิ่นครับนี่ เลยนั่นขาดในจักหน่อย มันอยู่หม่องที่เฮาสับน้ำนะผมเพราะว่ามันพื้นที่มันบ่ได้นี่ครับมันก็ได้หัก <laughs> เอาพี่ปูครับผม <laughs> นี่ครับ มันหันมาจังสี่ครับหักมันไปจังสี่ครับผมพี่น้อง นี่หักมันไปแบบนี้ เฮาสับเฮาสับทองมันไปจังสี่ครับ ถ้าเฮาสับลายนี่ครับจังไดก็ขาดครับบาทเดียวเลย โอ้ยหน่อใหญ่แห้ง บ่บ่เห็นเอาบักใหญ่เลยพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว ยังนี่ ยังนี่พี่น้อง หน่อใหม่คือกันแต่ว่าหน่อใหม่ตายครับ หน่อใหม่ตายครับผมพี่น้อง หน่อใหม่หน่อนึงครับผมพี่น้องครับ ต้องถางออกก่อนครับผม นึกว่าเสียมเขียววงคือบ่โอ้ย โอ้ สับปะถือเขี้ย อู้น้องนี่บักงามเลยพี่น้องเลย น้องนี่บักงามเลยครับ ตรงนี้ครับโอ้อย่างสวยเลย งามเลยครับผมพี่น้อง น้องน้องนี่งามงามเลยครับ โอ้ย ออกแล้วขาดแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วบุ้ย แบบงามเลยครับ เจน้องงามๆโอ้นี่โศกมาเลยครับผมพี่น้อง มันนี่บ่าวบอยมา เลาะหิมเซครับบ่าวบอยเห็นนอนหนึ่งนอบักง่ายหนึ่งพี่น้องพุ่น กำลังพ่นขึ้นมาครับ นอยางงามเลยครับนี่ หิมเซหิมเซ หิมเซบ้านบ่าวบอยครับ พุ่นครับผมพี่น้องอุ้ยตั้งโจโพพี่น้อง ปลายพ่นโพโวออกมาครับ เนี่ยมันไปเห็นพอดีครับบ่าวบอยที่ทางเข้าไปนี่ครับผม ที่มุดเข้าไปนี่ครับแล้วก็จะเอาซื้อนั่นพอดีครับผม จะไปติดตามกันครับ ครับพี่น้อง ครับนี่ได้ครับ หนึ่งสอง นี่ ขาดแล้วครับขาดแล้ว นะครับพี่น้องครับ หน่อไม้งามๆเลยครับ มีอีกไหมเอ่ยสวบเบิ่งก่อนเด้อครับผมพี่น้อง สวบสวบสวบเบิ่งก่อนครับ ไม่มีครับมีหน่อเดียว อ่อนเอาแต่เนาะพี่น้อง ฝนใหญ่สิตกบ่ ฝนใหญ่สิมาบ่ครับก็ห่อนแต่ อุกอังเอาอุกอังเอาโอ้ย น้ำเกาะหมวกพี่น้อง น้ำเกาะหมวก เปลี่ยนแปลลายแต่มึงโอ้ยหมองบ้าบอยมาหาขุดมันแซงตัวนี้พี่น้อง โอ้เกาะอีกเหรอ ยางเมื่อ หาไปทางรถครับผมพี่น้อง ยางออกไปหาทางรถครับ โอ้ย บรรยากาศครับผมพี่น้องครับ น้ำห้วยน้ำหองบ้านแถวบ้านบ้าบอยครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ กอหน่อไม้หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่ง กอหน่อไม้หลายอยู่ครับแถวนี้ โอ้บ่พอเห็ดอีกบ่ เห็ดเพิ่งตาม เพิ่งตามไม่มีเหรอ เพิ่งตามไม่มีเหรอ แต่เห็ดสามดอกพี่น้องไปพอจังใดบุนี่ ฮึบ ฮึบฮึบ ไปพอแบบฟุกฟุก ได้สามดอก แกงไก่อิ่มอยู่แล้วครับผมพี่น้องสามดอก กินผู้เดียวได้หรอครับ ถ้ากินหลายคนก็ใส่หน่อไม้ครับ หน่อไม้เมียดใส่ เฮ้ย ได้จากถ้วยหนึ่ง ก็แซ่บไปแล้วครับผมพี่น้อง อุ้ยเห็ด เห็ดพี่น้อง พี่น้อง เห็ด <laughs> เห็ดเผิงเหลืองครับเห็ดเผิงเหลืองพี่น้อง ใส่ตึมกันอีกแล้วครับ นะครับเห็ดเผิงเหลืองพี่น้อง แกงแซ่บแต่ได้ครับนี่ เห็ดเผิงขมิ้นเห็ดเผิงเหลือง แกงแซ่บแกงหวานว่าไม่เห็ดเผิงเขาไปแล้วพี่น้อง ครับ เป็นตะเบียแต่เบียพี่น้องแต่บ่เบียครับ โอ้ย สีเหลืองสุดสาดเลย พออีกสามดอกครับ ได้คำหนึ่งพอดีครับผมพี่น้อง นี่ครับ แกงใส่กันครับผม คือว่าบ่พอหลายๆใช่เนาะสิพาพี่น้องเก็บมันมัน เก็บมันมันเก็บมันมัน ครับผมพี่น้อง ย่างไปย่างมาครับพอเห็ดอีกครับ สิได้อีกบ่ครับผม ไง ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยขอสรุปผลงานไว้ส่ำนี้เด้อครับผมมื้อนี้บ่าวบอยก็ได้อยากได้กิน บ่ว่าได้อยากได้กินพี่น้องได้ขายพร้อมครับขอบคุณนะครับได้เห็ดสามดอกไปแกงใส่ครับ น้องเมฆหาบ่าวดินหาอีกตื้มกันอีกครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับมื้อนี้บ่าวบอยก็ได้เจ้าเนาะ งามงามให้พี่น้องได้รับส้มกันอยู่ครับผมพี่น้องครับ นี่ได้เห็ดไปแกงพร้อมครับผมพี่น้องเห็ดเผึ่งท่าม ดอกตันๆเลยครับขาใหญ่ๆตันๆครับผมพี่น้องพี่ สามดอกคุณนะครับผมพี่น้อง <laughs> จะกินเหลือบ่พี่น้อง จะกินหมดบ่ อันนี้ก็เห็ด เพิงนี่ก็พี่น้องเห็ดเพิงเหลืองครับเห็ดเพิงขมิ้นเห็ดเพิงเหลืองอีกสามดอกอีกสองดอกนึงอยู่นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกับสิขอไว้สมีสก่อนครับพบพอกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนเด้อครับผม ไว้พบพอกันเมื่อหน้าครับสวัสดีครับ